ตอนนี้ก็มาที่โรงพยาบาลบางประกอบแปด ตามเบาลีมาที่โรงพยาบาลคือเก่าพี่น้องเป็นจังไดเข้าทางใด
เขาต้องพูดแล้ว
คานน่ะบ่
เออ
เฮาก็เข้าไปบ่
เขา
เข้าไปรอฟังจักหน่อยเนาะถ้าโดนไล่ก็ออกมาเนาะตอนนี้เข้า
แล้วขึ้นผู้เดียว
อาคารก่อน
แล้วขึ้นชั้นสาม
ชั้นสามผมบ่อ๋อเดี๋ยวคันโดนไล่สิถ่าอยู่นอกเด้อมันออกมาจากสิถามเจ้าเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดรอรับยาถอนพันบ่
ฮะ
ถอนพันบ่
เออถอนถูกแล้ว
บ่ลีเฮ็ดได
เออเสียเพิ่มสามร้อย
ฮะ
เสียเงินเพิ่มสามร้อยค่ายา
อืม
ยังรอรับยา
เขายำผ่าไว้อยู่น่ะ
ใครบอกให้อยากมาหาแต่หมอ <laughs> ยามใดก็มาหาแต่หมอ
มันมวนว่ามันมวน
หมอเขาสวยที่โรงพยาบาล
เดียวไปห้อง
เออ
หมอเขาสวยมันก็ยังมาแล้ว
เว้าบ่ได้บัดนี้เจ็บปากอะกินหยังก็บ่ได้
เขาเตะปากมันน่ะ
เออ
ให้ยาขาเสื้อไหม
แล้วอยากได้อยาก
เออ
ที่เหลืองอันนี้
เออพอดีแล้วกูจะได้กินมันอยู่แล้วกินเลยเด้อกูเจ็บปากพอดี
ไปไปพู
แล้ว
ไปต้นชวนจอมพู
ห้ามกินรสจัด
อ่า
โอ้เขาบอกให้กินรสจัด
อืม <laughs> ปากสิเบี้ยวได้เว้าดิ
อ้าวมันมืดไปเลยนี่
<laughs> ถอนแขว
โลดมา
มาเด้อรถเด้อ
เขาใส่ยาชาเนี่ยเขาฉีดยาเข้าไปอีก
เอ้าก็สีเลยเนาะ
ตอนนี้ก็มาโรงพยาบาลไปเนาะมาโรงหมอโรงพยาบาล
เขาปักไว้เนี่ยเชียงเขาจะ
ตามเบาลีมา
บีบมันแตกพวกมันมันมัน
ตามเบาลีมาโรงหมอ
เอามันขอ
มาเป็นครั้งที่สองแล้วพี่น้องมาวันนี้ก็มา
มันโย
ถอนพันเพิ่นเถอะเพิ่นเจ็บพันเพิ่นก็เลยมาถอนพัน
เขาว่ามันถอนไงแต่ว่า แบบมันถอดมันแตกมันก็เลยแบบ
ยาก
ได้
มาถ่าบักหลายชั่วโมงตอนนี้ก็พากันสิเดินกลับ
คือจะพูดอะไรแบบนี้
มันบางไปเลยว่ามันกูข้างในเอาออกให้ก็จะ
สิกลับรถบ่หรือว่าไปเบิ่งทุเรียน
มันจะเรียนบ่
ทุเรียนเขาก็ลงหลายๆได้จังครับ
ยายเรา ยายเราให้เงียนบอกไปหาเราอยู่ แล้วบ่ได้เลยสิมา <laughs> ก็ยังไหวไปอยู่อ่ะ ตัวเลขมา
เบิ่งไปเบิ่งทุเรียนให้ลาก่อน
เออตัวเลขมา
ขอไปอ่ะ ที่มึงส่งแล้วเนาะ
เออ ว่ามันเลือดมันเท่าไหร่มันก็เท่าอกเลย เขาให้เลือดอยู่ก่อน
เนี่ยนะกวดน้ำเอาวะน้ำเขาน่ะ
เอาไปบ้วนปลาบ้วนปลาแล้วกัน
เขา
บ่แล้ว ป้าบอก
บ้วนปลากันนอนแล้วกันพระชายาท่า
เออก็ท่าก่อนบ่
เดี๋ยวเอาลิ้นนะเขาว่าลิ้นมันห้ามใช่
ตอนนี้ก็เดิน
เออ
ตรง
กลับพี่น้อง
โอ้ยเขาเอาคีบเข้า
เดี๋ยวเอาคลิปเข้าให้นอนท้อนโลดก็ยังไหว
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็ เขามาคีบนะจะมาเห็นแล้วพวกตาเขาไป
เอฟซี เบิดทุกผู้ทุกคน
เขาบ่อยเที่ยวเห็นได้
ยินดี
เออ
เขามาผ่า
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มันมันเป็นผาวงวนไว้
มนต์บรรณาพาเลาะ
บังเอาไว้เด้
คือเก้าพี่น้อง
บัง เอาไว้
วันนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์
แต่ว่าเขามือตายอยู่ เขาก็ได้เห็นอยู่แต่ว่ามันบังเขาบ่เห็นเขาบ่อยเอาเห็นที่
วันที่เก้า สิงหาคมสองห้าหกแปดพี่น้อง
เรื่องเขาได้เขาบ่อยเอาเห็น
หลังจากออกมาแต่โรงพยาบาลก็
แล้วกูมาเห็นแล้ว
เดินแถว
โอ้ยกลัว
ริมถนนพี่น้อง
กูเจ็บบ่กลัวกูก็ถามเขาแบบนี้แล้ว
เพื่อจะไปซื้อ ทุเรียน
เจ็บนิดนึงเขาอ่ะ
เขาว่า
ซื้อทุเรีย
ถ้ามีอาการอะไรให้ยกมือนะเขาบอก
น
ยกมือโกนบอกพวกบอก
โอ้ยกูเคยอยู่แล้ว
ว่าเนี่ยผมยกมือโกนบอกพวก
อ๋อบ่ โอ้ธรรมดา
<laughs> บอกโป๊แล้วมันเครื่องอะเจอ
มันก็ที่จะตัว
ธรรมดา
ทุเรียนผ่า มันจะเป็นทุเรียน
ได้มันก็วิ่ง
ทำแล้วกู
กูมาน่ะเดี๋ยว
กินอะไร
กูมาน่ะ
ตอนนี้ก็เดินมาที่ ทุเรียน ทุเรียนเพิ่นลงขายอยู่ริมถนนพี่น้อง
มันยังงาม
งามหมดแล้ว
เรียกหน่อยนอกที่หมู่บ้านหมูเลี้ยง
ชื่อแบบไหน เราจะชื่อแบบไหน สวยๆงามๆเลยพี่น้อง เยอะมาก ทุเรียน เอาแบบไหนยายสุกเราสิซื้อบ่ ซื้อบ่เอาบ่
ตัวนี้งามนะ งามมัน
ร้อยยี่สิบห้า
โลหนึ่ง
กิโลละยี่สิบห้า นี่นะ
เออโอเค
งาม
เรื่องงามเลย
เปลือกหนา
เลือกไว้บ่หรือว่ามื้ออื่นจะเอาบ่
ฮะ
เอาไปให้แม่ใหญ่มื้ออื่นบ่
มื้ออื่น
อันนั้นเขาเจ้าคือเฮ็ดตั้งดีแท้เลย ก็เฮ็ดงามขนาด ในโชว์ได้เก้าสิบห้า ในโชว์ ในโชว์ คือว่าเก้าสิบห้าคือว่าเก้าสิบห้า
เออ ไปสี่เต็มเลยแบบใหญ่
คือว่า ว่าคือว่าเก้าสิบห้าโลหนึ่งบ่
เออโลนึงเก้าสิบห้า
เลือดเปลือกเลือดเปลือกหนาเนาะ
บ่นะ
หนาบ่
ที่ย่างเขา
งามเหนียว
ยกขึ้นด้วยน่ะเดโช เดโช งามแท้ เท่า
น้ำใหญ่เปลือกหนา
ฮะ
เปลือกหนาน้ำใหญ่น่ะ
เออเปลือกนะ
เออน้ำมันไง
จุ่มน้ำหน่อยเปลือกบาง น้ำหน่อยแล้วแบบทีๆเปลือกบางแต่น้ำมันดำ
เออ แม่นแล้วนี่นี่น้ำบักใหญ่
เออเปลือกมันบางเปลือกมันหนา
ยกขึ้นเด้อเฮ็ดคลิปหน้าปก พอ ทั้งนั้นสุกบ่
ฮะ
ตอนนี้เขามาซื้อทุเรียน ยายชุกกำลังเลือก บ่าวลีบ้านชอกกับเขาเลือกเหมือนกัน
อะไรไม่สุก เอ๊ะเปลือกบาง
มาดูที่เฮ้ย
ครับเหลืองมาก
เนี่ย สวยนะ
เพราะว่าจะกินพรุ่งนี้
อันนี้อันนี้ได้กินเร็ววะ
อืมกินตอนนี้แล้ว
อ๋อ อ๋อมันอาจจะชุกแล้ว
มันชุกแล้ว
ชุกแห้งแล้ว
แต่ยังกินมื้อนี้ได้อยู่จะกินพรุ่งนี้ได้ไหม
จะเอาไปฝากยายพรุ่งนี้
จะกินไว้แล้วกิน
แข็งไหม
เออแข็งอยู่พรุ่งนี้จะจะได้
ได้
เออ
เอาได้บุกินบ้าง กินตัวนี้บ้าง
ได้ดูราคาดิ
ร้อยเก้าสิบจ้ะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่ สี่
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบจ้ะ มีไฟโบซ่า
อ๋อรูปสวย
อันนี้ไม่ต้องนะ
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
เออเออ
ไหน เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบบาท
เออ
เอาตัวนั้นบ่เมื่อกินเฮา
โอ้ว่าแล้ว
หรือเอาสามบัวนั่น
เออเอาใส่กากเอากินอยู่เรื่อยหรือเอาเป็นหมาก เอาเป็นหมากก็ได้
เอาเป็นหมา
เอาคนกรีดให้เลยบ่
เออให้เพิ่นกินให้แล้ว
ของเจ้า
เพราะว่าที่ได้
อันนี้เอาเข่งวางเตี้ยๆหน่อย ไหนนี่พี่อันไหนสุกพอดี เนี่ยอร่อยดิ นี่ สุกอร่อย
เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
กัดแล้วกรอบๆฉีกๆใช่ เยอะนะจ๊ะ เยอะมาก
ตัวตัวนั้น
เหมือนกันไหม เหมือนกันแล้วล่ะ
โอ้ ปูใหญ่ดิได้อยู่นะ
ได้แล้ว
สุกข้างใน
เออ
สุกข้างในกดข้างนอก เออกินใหญ่ๆก็ไม่ค่อยมีขายนะนะใหญ่ๆแบบนี้เนาะ มีแต่ภูเล็กๆดูดูดิภูใหญ่มาก
เอาตัวนี้เนาะ
เอาเลย
ใหญ่เท่าแขน
เอาเลยครับ
ใหญ่ยิ่งกว่าแขนอีก
ครับ
นี่ไง
<laughs>
เอานะเอาไหมนี่
เอา
เอา
เอาเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะแกนจ่าย
เออใหญ่ไปก่อน
ใหญ่ไว้ก่อน
ครับกับตัวเป็นตัวเป็นหมากรวมราคาเลยจ่ายตังค์เลย
ร้อยเก้าสิบ วางนี่ สามร้อยห้าสิบ แปดร้อยสี่
แปดร้อย แปดร้อยสี่สิบ ฮะเอาเลยดิเด้เป็นหมาก ไปให้ยายฝากยายตัวเป็นลูก แขนจ่าย เจ้าก็จะเอาบ่นางลี
ไม่ต้องลังเลโอ้โห
เจ้าก็จะเอาบ่
เอามันกินเผ็ดไม่ได้หรอ
เอาเขาไปถอนฟันมา
ถอนฟันมาก็กินได้
เอาไหม เอาไหม กำลังออกจากโรงหมอบาง
แปดร้อยสี่สิบใช่ไหม
เดินมาเนี่ย
ใช่
เอาอันไหนสวย
เออเอาตัวนั้นเลยกินหลายๆนะ
อันนี้
เที่ยว
อันนี้ก็
เอาไว้เอาไว้ในปั่นตู้เย็นแล้วเที่ยวเปิดประตูตู้เย็นอยู่เรื่อย
ไม่ถึงวันหมด
เอาเอาตัวนั้นเลยเอาตัวนี้
เฮ้ยก็เอาตัวนั้นเลยเอาเลยนะ
ได้ผู้ใหญ่แล้วอันนั้น
เอาแล้วใหญ่แล้ว
อันไหนดีจ้ะ โอ้ยจะมีหลายเลือกไม่ถูกเลย
ก็ได้เขาจะเอานั่นก็ได้
ทุเรียนของชอบ
ไปแล้วนะ
ไม่กินกับข้าวเหนียวกินเผ็ดไม่ได้ ลดให้หน่อยดิ
เอาเอาตังค์มาซื้อตัวเรียนเอาตังค์มาซื้อตัวเรียนนี่เด้อ
ซื้อเยอะแล้ว
โอ้ยเสาร์ก่อนเขาก็เดินมาเขาก็มาซื้อตัวนี้วันเสาร์ก่อนๆเขาก็มา
เออ แม่ค้าใส่เยอะๆเลย
ครับ
เบิดเลย
ไปบอกพนโยนลงก่อน
ไปเอามัน
เมื่อทางไหน เมื่อนั่งรถทางไหน เบิ่งคนโยนลงจากรถกัน ตัวเรียนเต็มเลยพี่น้อง คนโยนลงจากรถ เมื่อกลับทางเก่าครับว่าเอกชัยผมว่า เอาลงจากรถพี่น้องนี่อ๋อตัว ตัวเรียนเต็มเลย
ไม่ถูกนะสามวันนะ สามวันนะ
โยนไว้นี่เปิดรับ ไปเดินกลับก่อน
เสียดายไง
อย่าไป
เดินกลับก่อนพี่น้อง
ไปนี่
ไปกลับกลับ
ไปเออชอบไปให้เสื่อยมาท่านเมื่อในงาน
หานั่งกันสับปรุผูกครับ
เตื่อย
มันบ่ได้เสื่อยดอก
อ๋อมันคือเก่าแหละ
หมอมันมึนหา
เอ้ยมันแนวมันแล้ว เดินมาจากซื้อทุเรียน ก็จะมาขึ้นรถ กลับบางบอนหรือว่ากลับ เอกชัยสามแยกบางบอน เมืองรถเด้อ ก็จะเป็นหน้าโรงพยาบาล บางประกอบ
แต่ที่ขึ้นรถก็วิ่งมา
มาเป็นคิวเป็นคิวมันหลด รถเยอะ ตอนนี้จะข้ามถนน เอาไว้เฉพาะแต่งนะข้ามไปรถซะก่อน
แต่งเลย
ไปไป
รีบ
ข้ามถนน มาหรือว่ารถ
ยังเปิดมา
ก็ก็ก็
แห้ง
รอรถรอรถอ๋อแต่เย็นดีเลย ใต้สะพานเลยเย็นดี
ดีดีแล้วแต่
ทางนั้นคืองามนะ นะแถวนะ เป็นตะย่างเดินหลิ่นที่แรกเขาขามมาหลิ่นเดินหลิ่นอยู่แถวนะ
เรียนอย่าง
แถวนะเดินเย็นดีแถวสวน รอรถ กลับสามแยกบางบอน ตอนนี้ก็รถมาแล้วจะขึ้นรถกลับ บางบอนก่อนพี่น้องสามแยกบางบอน บาย
ตอนนั้นเกิดจะอยาก
เออ นั่งรถกลับแล้ว
มียับนะ
โอ้ยบ่จับ ไม่มีที่จับ เอาเพิ่นบ่อน้ำบ่เลย มีปลาตัวน่ะ
เน็ตโผนะบริป่าจะตก ยื้อกันละกัน
เอาละพี่น้องมาทางนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นำพี่น้อง จะได้มีกำลังใจทำคลิปกับช่องต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย